จำได้ไม่เคยลืมเกี่ยวกับหวานใจของเราครับคืออะไรครับ
อืม
อืมของผมจะเป็นตอนที่พารากอนครับ
อือหือ
เหมือนวันนั้นคือเหมือนเราออกมาช้า
อือหือ
แล้วคือห้างจะปิดไฟไล่ครับผม แล้วแฟนคลับก็คือทุกคนแบบเหมือน เอามือถือมาส่องแฟลชให้เรา
อ่า
แบบตอนมันขึ้นทีละดวงทีละดวงจนแบบตรงนั้นสว่างมากโหสวยมากเลยครับ
อือหือ